ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5% ครับผมกับแคมเปญช่วงฮาโลวีน อย่าลืมสะสม candy และนำไปแลก FC Coin กันได้เลย สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง What the fuck กับวิโก้โอลินอีกเช่นเคยนะครับผมและใน part นี้เราจะมาพาทุกคนไปลุยกันในซีซั่นใหม่ของวิโก้โอลินนะครับผมหลังจากที่ part ที่แล้วย้อนรอยเล็กน้อยน้องนะครับผมได้เล่นกับมาโมและก็เป็นดาวซัลโวของทีมนะครับผมและก็สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจเลือกที่จะย้ายมาอยู่กับเอซีมิลานนะครับผมตามรอยไอดอลอย่างสลาตันอิบราฮิโมวิชนั่นเองครับแน่นอนครับในส่วนของโอลินเนี่ยอาจจะไม่ได้ย้ายตามสลาตันแบบ 1 2 3 4 เลยนะแบบว่าย้ายจาก มาโมไปอาแจกไปยูเวนตุสนู่นนี่นั่นนะครับผมอาจจะไม่ได้เป๊ะแบบนั้นแต่เอาเป็นว่าเราจะพยายามเดินรอยตามให้ได้มากที่สุดนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป๊ะนะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็เดาได้ว่าเราจะย้ายไปไหนครับทุกคนแต่ว่าแน่นอนปีนี้กับเอซีมิลานบอกเลยว่ามันจะจัดครับว่าปีแรกของเราในลีกใหญ่นั่นเองครับมาถึงนะครับผมเดี๋ยวเรามาจัดองค์ทรงเครื่องให้กับวิโก้โอลินกันหน่อยนะครับผมในส่วนของหน้าตาเนี่ยผมบอกเลยว่าทรงผมเราจะต้องเปลี่ยนนะครับผมทุกซีซั่นผมอยากจะให้ ทางด้านของโอลินเนี่ยไว้ผมสั้นมากทุกคนอยากจะลองดูนะเพราะว่ามันมีปีหนึ่งที่สลาตันเนี่ยไว้ผมสั้นนะครับและผมคิดว่าโอลินก็น่าจะเท่อยู่นะถ้าไว้ผมสั้นนะ อะไรครับผมและนี่ก็คือทรงผมใหม่ของวิโก้โอลินนะครับผมตัดผมสั้นซะหนึ่งฤดูกาลแล้วกันนะครับผมเรียกว่าเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องเล็กน้อยบอกเลยว่าในภาพจำกับมาโมจะเป็นคนผมยาวและรวบไว้ด้านหลังครับส่วนใน part นี้ซีซั่นนี้เราจะใช้ทรงผมสั้นกับเอซีมิลานนั่นเองครับทุกคนจะจำได้ว่าผมสัญญาว่าในซีซั่นต่อไปเนี่ยโอลินจะมีอะไรเพิ่มเติมมานะครับและนั่นก็คือในเรื่องของรอยสักนั่นเองฮะสลาตันก็เป็นหนึ่งคนที่เคยสักนะครับผมเต็มตัวเลยนะฮะแล้วก็แน่นอนโอลินจะดำเนินรอยตามแต่เอาที่แขนก่อนละกัน <laughs> ทั้งตัวก็ไม่ไหวนะฮะอะไรครับผมวิโก้โอลินนะครับผมเพิ่มเติมในส่วนของรอยสักเพิ่มเข้ามาแล้วในส่วนของแขนซ้ายผมคิดว่าเอ้ยเท่ดีนะเท่ดีนะเริ่มมีความดุดันมากขึ้นนะครับผมสำหรับวิโก้โอลินนะครับผมว่าใช้ได้เลยนะฮะเข้าสู่ทีมใหม่ถึงแม้จะไม่ได้เป็นซีซั่นใหม่นะครับผมของเราอย่างเป็นทางการนะเพราะว่าเข้ามาช่วงกลางฤดูกาลแต่ว่าเราก็ต้องอัปเกรด status กันต่อครับแน่นอนว่าผมจะเพิ่มความเร็วเพิ่มนะสำหรับโอลินนะครับผมเอาให้เต็มเลยละกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรียกว่าความเร็วก็ลดลงนะครับเราจะเพิ่มตรงนี้แล้วกันนะครับผมให้มีความเร็วในการออกตัวเพิ่มอีก4แต้มนะจัดไปครับแล้วก็เพิ่มความเร็วไปอีก4แต้มโอเค และก็อีก 17 แต้มเนี้ยเราจะมาลงในเรื่องของการจบสกอร์แล้วกันนะแล้วตอนนี้เราอัปเกรดนะครับค่าจบสกอร์เป็น 84 แต้มเรียบร้อยก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะนะฮะ เอาละครับตื่นเต้นจะจัดเกมแรกเราน่าจะยังเป็นเพียงแค่ตัวสำรองนะแต่ก็ต้องลองฝึกดูก่อนไม่แน่อาจจะติดตัวจริงก็ได้ไปดูกันอะไรครับผม training ครั้งแรกครับกับทีมนะครับผมและเดี๋ยวเราไปดูครับว่าจะติดตัวจริงหรือเปล่าครับไปลุ้นกันจัดไป และก็ยังไม่ติดตัวจริงครับทุกคนโอเคแต่ก็น่าจะได้ลงในนาทีที่ประมาณสัก 60-70 นะครับผมไม่น่าเกินนะอะไรครับผมจะมีโอกาสได้ลงในนาทีที่ 55 นะครับผมกับเกมเอโปลีเกมแรกอย่างที่บอกไปเราย้ายมาในช่วงที่เอซีมิลานเขาอยู่ในช่วงกลางฤดูกาลพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ของทีมอาจจะยังไม่ได้ดู smooth เท่าที่ควรนะครับสิ่งที่เราต้องลงไปลุยก็คือการลงไปทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดกับทีมทีมนี้ที่เขาเล่นมาครึ่งฤดูกาลแล้วทุกคนจัดไปครับอะไรครับผมวิโก้โอลินครับเกมนี้จะได้ลงเดบิวต์เกมแรกกับทางด้านของ AC มิลานครับ 6.5 เรตติ้งครับ แล้วมาที่ด้านข้างเอโปลีเล่นสั้นๆครับวนออกมา แล้วเข้ามาด้านใน เข้ามาตรงนี้ยิงแล้วไม้แม่ยองเซฟเหมือนกับว่า โอลินจะได้ยืนในตำแหน่งปีกขวาด้วยทุกคนนะ RW ครับไม่ใช่ ST เอ้าถือว่ามาแปลกนิดนึงครับแล้วเข้ามาตรงกลางครับยิงไกลและเซฟไปที่แม่ยองโอ้โหเอมโปลีมาเป็นชุดจริงๆสาดยาวขึ้นมาด้านหน้าแล้วพักได้สวยที่โอลินสวยๆจัดๆและจังหวะนี้ขอได้ซ้ายโอ้โห มันช้าไปหน่อย โอลินกำลังเลี้ยงรายแต่ว่าโจทานเดวิดจ่ายช้าไปนิดเดียว แล้วฝากมาโอลินเก็บได้สวยครับโอลินหักข้อมาจังหวะนี้ดีที่โจทานเดวิดและสวนกลับมาที่เบนาเซอร์แล้วฝากเข้าตรงกลางมามอนเตสหักเข้ามาแล้วบันเทิงแล้วเอโปลีเข้ามาสุดท้ายอูเคลียร์มาได้ครับแล้วแก้มาสวยครับ โอลินฝากเข้าด้านในมา แล้วจังหวะนี้ขอด้านขวาวิ่งแล้วโอลินโดนสกัดไปได้สุดท้ายครับยังไม่ได้เล่นถนัดถนีเท่าไหร่เลยวันนี้ แล้วฝากมาจังหวะนี้เข้าขวาไม่ได้ยิงวนกลับมายิงฝืนๆยังติดบล็อกอยู่ แล้วกระโดดมาสวยครับสวนกลับที่โอลินของ่ายๆแล้วโอลินจังหวะนี้ออกมาด้านข้างแล้วเปิดมาโอลินวิ่ง ถึงด้วยโอลินจังหวะนี้เก็บได้ฝากเข้าด้านในโอลินโอ้โหเจอเข้าหนักมากจานไม่ว่าอะไรเลย โอ้โหเอมโปลีตั้งแต่เราลงมาเรายังไม่ครองบอลเลยทุกคนค่อนข้างที่จะเอาเรื่องครับเอมโปลีชุดนี้โตโมรี่แล้วฝากสวนมาจังหวะนี้ตัวทานเดวิดเห็นเราหรือเปล่าเดวิดโอ้โหม้วนอยู่นั่นแล้วมาที่โอลินโอลินหลุดขึ้นมาโอลินเข้าเท้าซ้ายจังหวะนี้ซ้ายสังหารของโอลินโอ้โหเอาเรื่อง 2-0 ของเอซีมิลานและเป็น1ประตูของวิโก้โอลินนะโอ้โห เกมอึดอัดอยู่นานโอลินบอกจัดให้ นี่ขนาดลงในตำแหน่งปีกขวาทุกคนซึ่งไม่ได้ถนัดอยู่แล้วครับแล้วดูเลี้ยงจี้เข้าซ้ายแล้วยิงอู้ถือว่าคมมากคือเป็นหน้าขวาที่มีรูปร่างใหญ่ครับความเร็วของโอลินไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าลูกนี้ถือว่า skill เลี้ยงบอลจี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องฮะ และก็ 2-0 นะประตูแรกของโอลินมาแล้วครับอู้ เริ่มนับหนึ่งเร็วมากครับมอนเตสอีกทีครับมอนเตสหักมาสวยซะด้วยจังหวะนี้เปิดเข้ามาแล้วฝากมาตรงนี้ไม่ได้ยิงโอเบเนเซอร์แล้วซ้ำอีกทีโอ้โหโดนจนได้ คือเอมโปลีเขาเล่นดีตั้งแต่ครึ่งหลังนะอันนี้เราต้องยอมรับครับเขาสู้จัดๆเลยฮะถึงแม้ว่าเอซีมิลานเนี่ยจะนำก่อนก็จริงแต่ครึ่งหลังเอซีมิลานเจอบีบดุๆของเอมโปลีเอาไม่อยู่เหมือนกันนะแล้วก็โดนจนได้ฮะ ทดเวลา1นาทีครับในเกมนี้และเรียบร้อยครับจบไป 2-1 กลายเป็นลูกยิงของเราเป็นประตูชัยให้กับเอซีมิลานเฉยเลยอะเอาแล้วอย่างน้อยก็เปิดตัวได้ดีถึงแม้จะมีส่วนกับเกมไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเราได้1ประตูครับ ถือว่ายอดเยี่ยมถึงแม้วันนี้เราจะไม่ได้เล่นตำแหน่งที่เราถนัดเลยนะครับผมในส่วนของหน้าขวานะเพราะว่ามีหน้าเป้าอย่างโจทานเดวิดอยู่แล้วครับก็ถือว่าก็ต้องมาดูครับว่าโค้ชของเราจะปรับเปลี่ยนอย่างไรก็ถือว่าเป็นเกมแรกที่เราโชว์ผลงานได้ดีนะครับถึงแม้ว่าเราจะลงในตำแหน่งที่ไม่ถนัดแต่ว่าเราลงไปเล่นตามแผนของโค้ชครับแล้วก็1จังหวะที่เรามีโอกาสยิงกลายเป็น1ประตูที่ยอดเยี่ยมทำให้ทีมเก็บ3แต้มต่อไปตอนนี้เนี่ยตารางคะแนนของเอซีมิลานก็ขยับขึ้นมาจากอันดับ7ขึ้นมาอันดับที่5เรียบร้อยก็ไล่จี้นาโปลีต่อไปถึงแม้จะโอ้โหหลายแต้มพอสมควรนะ <laughs> เกมกับโรม่าครับซ้อม session นี้ผมคิดว่าเราน่าจะได้ติดตัวจริงนะเดี๋ยวต้องมาลุ้นครับว่าเราจะได้ติดตัวจริงหรือเปล่าในเกมถัดไปกับโรม่าครับทุกคนจัดไปอ่ะเรียบร้อยโอเค ก็เดี๋ยวเรา standby รอนะครับว่าเกมหน้าเราจะได้ลงในตำแหน่งอะไรครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมลืมแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักครับเพื่อนๆในทีมของเรามีใครกันบ้างฮะ ไล่จากผู้รักษาประตูครับก็จะมีไม้แมยองนะครับผมกองหลังก็จะมีเตโอเอดันเดสมีซิมงเคียมี คาเดร่าครับมีทางด้านของโตโมรี่ครับมีทางด้านของคาลูลูครับกองหลังอย่างคายวอลเกอร์และฟอร์เรนซี่ครับกองกลางตัวรับอย่างเบนาเซอร์กองกลางอย่างกุนโดกันครับชาเวสนะครับผมมาครบเลยฮะตัวรุกนะครับผมก็จะมีทางด้านของภูลิสิตนะครับผมมีทางด้านของลาเฟลเรอัลชูเซ่นะครับผมและก็ในส่วนกองหน้ามีอยู่ราวกองหน้ามี5คนคือโอลินโจวิชโจทานเดวิดแล้วก็อีก2คนเนี่ยไม่นับแล้วกัน <laughs> ซึ่งประเด็นคือโอ้โหขุมกำลังของเอซีมิลานเอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคนชุดนี้นะทำเป็นเล่นไปเอาละครับผมเกมถัดไปเราน่าจะได้ลงตัวจริงแล้วครับเกมที่แล้วเนี่ยลงเป็นตัวสำรองและทำ1ประตูครับถือว่าฟอร์มอันยอดเยี่ยมมากๆของโอลินนะเนี่ยถือว่ามากับทรงผมทรงใหม่กับรอยสักรอยใหม่ครับวิโก้โอลิน เรียบร้อยฮะ อะไรครับผม 11 ตัวจริงวันนี้ของเอซีมิลานครับผู้รักษาประตูเป็นไม้แมยองครับซิมงเคียคู่กับโตโมรี่ครับทางขวาเป็นคาลูลูทางซ้ายเป็นเอโนเดสครับในส่วนของกองกลางก็จะมีนักเตะที่เราคุ้นชื่อคุ้นหูอย่างเบนาเซอร์แล้วก็กูโดกันครับตามด้วยเลเอาทางซ้ายทางขวาชูเซ่และหน้าเป้าคือโอลินอ่ะวันนี้เราได้เรียกตำแหน่งเก่งของเราคืนมาครับคือหน้าเป้า ST ครับทุกคนจัดไป อะไรครับผมวิโก้โอลินครับ ถือว่าเป็นเกมแรกที่จะได้เปิดตัวครับวันนี้กับทางด้านของ แฟนๆครับวันนี้แมตช์คาดหวังอยู่ที่ 7.5 เรตติ้งครับยิงเข้ากรอบให้ได้ 2 ครั้งครับทุกคน และเกมจะเริ่มจากฝั่งผู้มาเยือนอย่างโรม่าก่อนครับวันนี้โอลิน ในตำแหน่งหน้าเป้าครับถือว่าน่าสนใจครับทุกคน ชูเซ่เปิดเข้ามาด้านในครับมาที่โตโมลี่แล้วเคาะ 1-2 กับกุโดกัน แล้วมาที่โอลิน วนง่ายๆครับเกมของโรม่าเนี่ยของน้ำหมูค่อนข้างที่จะแน่นอยู่แล้วทุกคน เลอาฝากมาช่องนี้ส่งมาสวยเลอาแล้วยิงขวามาจังหวะนี้แล้วโอลินเสาแรกกดอีกทีแม่กดคนละครั้งติดบล็อกทุกครั้งเลยโอ้โหไล่มาจากด้านบนลงล่างลินง่ายๆให้กูโดกันไปครับแล้วจังหวะนี้หักมาที่โอลินโอลินดึงจังหวะหนึ่งทีแล้วโอลินเข้าขวาก็ยิงแล้วจังหวะนี้บอลลงพื้นแล้วเกือบไปโอ้โห ถือว่ายิงได้ดีโอลินนะผาจังหวะยิงสวยมากแล้วเปิดเข้ามาของเอซีมิลานโอลินอยู่ตรงนั้นแล้วมองโอ้โหลุยปฏิซิโอโอ้โห เซฟอย่างเถื่อนครับลูกนี้มาจังหวะนี้ชูเซ่แล้วหักมาสวยโอลินเข้าขวาพลิกยิงกับตัวยิงถือว่าลูกนี้แก้ไขสถานการณ์นะ มันมากระชั้นชิดเหลือเกินครับ ยังโดนบล็อกอยู่นะฮะ กุโดกันไปไม่ได้คืนกลับมาที่โอลินโอลินกระชากหนีปะโอลินหันหน้าเข้าหาแล้วโอลินจังหวะนี้ยิงไกลด้วยเท้าขวาโอ้โห เกือบไป ไม่มีคนเข้าครับตามสเต็ปของแผนนะมูครับลงไปตั้งรับต่ำแล้วเราซัดไกลเข้าให้เกือบไปฮะ แล้วปั๊มมาได้สวยครับคาลูลูขอมาด้านในแล้วดูครับโอลินพังบังก่อนเลยครับโอ้โหบังได้สวยมากครับโอลิน แล้วเคาะมาที่โอลินโอลินส่งง่ายๆไปครับตามน้ำแล้วเรอัลเราขอบอลด้านหน้าเรอัลฝากมาที่โอลินติดเครื่องโอลินมาแล้วยิงขวาเรียบร้อยโอ้โหเข้าไปเลยครับถือว่าหาจังหวะ ให้ตัวเองดีจัดๆกับวิโก้ลิน โอ้ลูกนี้อยู่กัน2คนกับเลอาแต่ว่าทำพิษส่งได้ดีมากครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัวของโอลินด้วยลูกนี้ ม้วนหนีคิมเปมเป้มาได้แล้วแปด้วยซ้ายแต่เข้าด้านขวาของกรอบประตูครับถือว่าคมกริบเลยฮะ เรื่องของการจบสกอร์เป็นจุดเด่นอยู่แล้วแล้วก็เรียบร้อยครับ 1-0 ครับโอ้เกมอึดอัดมากเกมนี้ โอ้โหดูครับฟอร์มร้อนแรงจัดๆครับ2ประตูใน2แมตช์นะ วิลเลียมกระชากขวามาแล้วสุดทางเจอกับเตโอเอาแล้วกระชากดีเตโอหักเข้ามาด้านในลูกากูวนกลับมาปาเลโคโอ้โหดีแล้วหยอดเข้ามามงเช็ดของดิบาร่าไม่มีอะไรเลยครับออกหลังไปเลยเรียบร้อย full time ที่ 1-0 อีกแล้วครับโอ้โหเอซีมิลานทำได้ครับวิโกลินครับเป็น super striker ให้กับทีมวันนี้ครับยิงประตูชัยให้ 1-0 ครับที่เด็ดที่ขาดค่อนข้างเอาเรื่องนะถึงแม้ทั้งเกมเนี่ย โอกาสจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่เอาจริงๆฮะ แล้วก็ยอดเยี่ยมมากครับวันนี้พาทีมชนะไปเก็บ3แต้มฮะฝึกซ้อมกันต่อครับตอนนี้เรามี skill เหลืออยู่12แต้มนะทุกคนผมคิดว่าเราจะอัพเพิ่มนะผมอะหลังจากมาเล่นในส่วนของลีกอิตาลีเนี่ยสังเกตเห็นได้เลยว่าจังหวะพลิกจังหวะเลี้ยงอะสัมผัสแรกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมว่าในเรื่องของค่า agility หรือว่าความคล่องของโอลินอ่ะมันน้อยไปหน่อยทุกคนเห็นไหมแต้มแรกแค่60เท่านั้นน่ะผมว่าผมจะอัพเพิ่มและกันอยากให้มันมีความคล่องแคล่วที่มากกว่านี้นะครับซึ่งถ้าจะอัพเนี่ยทางขวาน่าจะได้เยอะมากๆครับต้องใช้แต้มเยอะพอสมควรนะซึ่งเราจะค่อยๆอัพไปทีละอย่าง2อย่างแล้วกันทุกคนจัดไปครับ อ่ะทุกคนจัดไปครับโอเคเรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยทุกคนตอนนี้เนี่ยค่าความคล่องของเราหรือว่า agility เนี่ยจาก60ขึ้นมาเป็น72เรียบร้อยแล้วก็ dribbling เป็น86นะเอาล่ะทีนี้บอกเลยว่าเลี้ยงติดเท้าแบบเมามันจะจัดแน่นอนนะอีกหนึ่งเกมแล้วกันกับอูดิเนเซ่นะครับผมวันนี้เราเป็นทีมเยือนนะครับผมหน้าเป้าเช่นเดิมครับแล้วก็ตัวผู้เล่นชุดเดิมนะแต่เขาสลับในส่วน CM เล็กน้อยทุกคนเอากุลการมาเล่นซ้ายตอนแรกเด็กกุลการเล่นขวานะซึ่งเดี๋ยวมาดูครับสลับซ้ายขวาแล้วจะดีขึ้นหรือเปล่าสำหรับแดนกลางของเอซีมิลานนะ เอาละครับตอนนี้แฟนๆของเอซีมิลานเริ่มที่จะมีความหวังมากขึ้นเลยครับ หลังจากที่ได้วิโก้โอลินเข้ามาแล้วก็ตัวรุก เริ่มที่จะเฉิดฉายครับโอ้วันนี้ความคาดหวังที่ 8.5 เลยนะเอาละเกมจะเริ่มจากฝั่งอูดิเนเซ่ก่อนเลยครับเจ้าบ้านอูดิเนเซ่วันนี้ก็ถือว่าต้องลุ้นตกชั้นเลยครับ ฝากมาสวยครับ แล้วดูโอลินครับบังอยู่ครับไม่ยอมไปง่ายๆครับคืนหลังมาก่อนที่โตโมรี โตโมรีฝากมา และจังหวะนี้ครับฉีกออกมาด้านข้างครับรินเดอร์ฝากมา แล้วโอลินจับบอลได้สวยโอลินจังหวะนี้เข้าซ้ายแล้วปั่นโอ้โห มหัศจรรย์อีกแล้วลูกนี้ของวิโก้โอลินครับโอ้โหเกิดมาเพื่อตามรอยสลาตันจริงๆ อูแต่ละลูกที่ยิงนี่บอกเลยว่าเอาเรื่องจัดคือหันหน้าเข้าประตูแล้วเห็นว่าประตูเนี่ยมันอยู่ไกลแล้วก็ซัดปังเข้าให้ครับดูฮะ ไปอัปเกรดการยิงไกลมาจากไหนวะน่ะยิงอย่างเฟี้ยวทุกคน ดูฮะยิงดีมากครับ แล้ว ปั่นโค้งแบบไม่ต้องรับกันเลยโอ้โห ฟอร์มดีวันดีคืนจริงๆครับวิโก้โอลินนะและ option ในการเล่นหลากหลายมากขึ้นในฤดูกาลนี้ครับทั้งยิงไกลทั้งยิงใกล้ทั้งจ่ายบอลครับได้หมดเลย แล้วจังหวะนี้โหม่งมาได้สวยที่โอลินจับได้ครับโอลินจังหวะนี้กระชากหนีออกด้านซ้ายสวยมากโอลิน มาคนเดียวแล้วโอลินเข้าด้านในโอลินมาสุดท้ายแม่อีโบเซเล่ยังคงเร็วอยู่เลยครับลูกนี้จะตวัดเข้ามาไม่ทันแล้ว กลับไปที่เปียโรควีน่าโอ้โหกระชากหนีหายเลยแล้วบันเทิงหรือเปล่าจังหวะนี้ลูก้าพิงอยู่แล้วเปิดติดบล็อกคาลูลูไป แล้วเปิดเข้ามาตรงกลางจังหวะนี้เอาแม่ยองออกมาปะทะกับเพื่อนแล้วปันเธอโอ้โหลูกนี้เสียง่ายไปหน่อย ไล่คนมงย้อนกลับมานี่ก็มงดีเหลือเกินโอ้โหเข้าแบบสามเหลี่ยมเลยฮะโอ้โหตัวคุมเสาบอกช่วยไม่ทันคือลูกเนี้ย โอลินเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นครับแล้วแน่นอนว่าเรามงได้แน่นอนเพราะเราตัวสูงมากแต่ว่าแม่ยองออกมาปัดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารแล้วทุกคน ยังสื่อสารกันไม่ดีเท่าไหร่ครับแล้วก็กลายเป็นโอ้โหนี่ก็มงย้อนกลับไปดีเหลือเกินครับโอ้โห โตโมรี่ฝากมากุโดกันโอลินหันหน้าเข้าประตูโอลินออกมาด้านซ้ายแล้วดูครับหนีมาได้สวย แล้วเรอาฝืนยิงไปหน่อยครับโอ้โหเพื่อนรออยู่2คนด้านในครับ แล้วลูกนี้ของกูโดกันวิ่งเข้ามาซัดเองแล้วปัดได้สวยครับแล้วโอลินจอที่2วิ่งมาไม่ทันกับบาเซเล่ครับกับบาเซเล่ก็เตรียมอยู่แล้วครับแต่วันนี้อูเนเซ่โดนบีบซ้ายบีบขวาแล้วทำได้ดีจะจัดโอลินกระชากหนีฝากเข้ามาด้านในสวยๆแล้วชูเซ่โอ้โหไร้ซึ่งไอเดียยังเก็บได้ที่โอลินโอลินเห็นด้านซ้ายมาที่เลอายิงจังหวะที่เสาแรกปัดไปได้ครับ โอ้โหชูเซ่ ไม่รู้จะทำอะไรครับเมื่อกี้โอ้โหดื้อๆโดนแย่งดื้อๆเลยฮะแล้วเปิดมาเสาแรกมงของโอลินโอ้โห อีกแล้วมงส่งท้ายครับเต็มหัวเลยแต่ว่ากดไม่ลงอีกหนึ่งลูกครับ และก็ว่ากันต่อในครึ่งหลังกันต่อไปถือว่าเป็นฟอร์มที่น่าพอใจของโอลินนะแต่ว่าทีม ยังไม่ได้ปฏิปต่อดีเต็มร้อยครับ แล้วฝากมากุโดกันมาที่โอลิน โอลินหมุนออกมาครับโอลินจังหวะนี้ไปเร็วไม่ได้ครับคืนกลับมาก่อนครับที่เบนาเซอร์ ฝากไปที่เลอาแล้วกุโดกันจังหวะนี้หักเข้ามาโอลินยิงด้วยซ้ายโอ้โหบอลมันเหินหาวโอ้ต้องชมกุโดกันลูกนี้ถือว่าหักมาสวยมากแต่เรายิงไม่เน้นเท่าไหร่ฮะฉีกหนีมาได้สวยครับอีโบเซเล่เข้ามาโดนปั๊มและสวยจัดฝากมาที่โอลินโอลินเห็นซ้ายเติมมาแล้วจังหวะนี้วนเข้ามาเตโอมาที่โอลินยิงแบบแป๊กๆเอาละเข้าเฉยเลยโอ้โห ยิงแบบแป๊กๆแต่โชคดีของโอลินยังเป็นประตูแหละ ลูกนี้ถือว่ามีโชคเล็กน้อยฮะนี่มันสัญชาตญาณกองหน้าชัดๆยิงได้ทุกรูปแบบถึงแม้แป๊กยังเข้าครับ ก็เป็นคนถ่ายออกไปให้เตโอครับแล้วก็รอรับด้านในครับและยิงลูกนี้เหมือนจะกดแป๊กแต่ว่ากลายเป็นดีถ้ากดเต็มข้อเนี่ยอาจจะโดนเซฟด้วยครับด้วยความที่มันแป๊กนี่แหละทุกคนแล้วแก้มาสวยครับทางด้านของเดโลเฟล เปิดติดแต่ยังมาได้ครับเอาแล้วมาดีซะด้วยจังหวะนี้เปิดเข้ามาแล้วไม่น่าจะรอดโอ้โหเอซีมิลาน โอ้เกมรับโอ้โหปวดหัวเลยลูกนี้ โดนตีเสมอแบบ โอ้ไม่ควรเลยฮะลูกนี้คือเกมเขาไม่มีอะไรเลยครับอุนเนเซ่แต่ว่าปล่อยเขามาแบบ1 2 3ไม่มีเบรกเลยฮะ แล้ว ดูครับ ปล่อยเปเรร่ายืนโร่งจัดลูกนี้โอ้โหคือแบบ แล้วยกขึ้นมาด้านหน้าสวยจัดๆจังหวะนี้โอลินเห็นเลอาวช่องนี้เปิดมาให้เลอาวแล้วเลอาวหักย้อนกับโอลินปาดขวามาแล้วลินเดอร์วนออกมาที่ชูเซ่ชูเซ่หยอดเข้ามาลึกอีกแล้วโอ้โหไอตัวนี้ตัวตึงเลย โอ้โหทำเสียอีกแล้วครับแล้วก็หมดเวลาที่ 2-2 สุดมัน โอ้โหความยอดเยี่ยมของโอลินในเกมนี้ไม่สามารถทำ3แต้มให้กับเอซีมิลานได้จริงๆฮะ กองหลังเรามีปัญหาครับทุกคน โดยเฉพาะแบ็คขวาเนี่ยแล้วก็เซนเตอร์อย่างซีมงเคียค่อนข้างช้าครับ มันพานให้ทางด้านของ ติโอโดเดสเนี่ยที่เรียกว่า ค่อนข้างเก่งนะครับ แล้วก็โตโมรี่ที่ก็ถือว่าโอเคนะกลายเป็นว่าไปด้วยเลยฮะแต่ว่าเกมนี้เราก็ฟอร์มดีมากครับทุกคน 10.0 เรตติ้งครับเรียกว่า ซีรีส์เออิตาลีน่าจะสั่นสะเทือนละจังหวะนี้ ฟอร์มส่วนตัวไม่มีใครกังขาครับแต่ว่าก็ต้องลุ้นให้ทีมนะครับ เรียกว่าไล่ฟอร์มขึ้นมาให้ดีกว่านี้นะครับโดยเฉพาะพลพรรคเกมรับที่เรียกว่ายังขุนฟอร์มกันไม่ดีเท่าไหร่ครับทุกคนผ่านไป3เกมเนี่ยเรายิงไป4ประตูถือว่าฟอร์มเยี่ยมจัดนะครับผมและตอนนี้นะครับเขาไม่ใช้เพราะว่าไควอเกอร์ฟอร์มตกนะเพราะว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้าง bad อยู่นะครับเท่าที่เห็นตอนนี้แต่ว่าเขาเลือกใช้ในด้านของคาลูลูครับเป็นแบ็คขวาซึ่งคาลูลู status ไม่ได้ดีทุกคนถ้าเทียบกับไควอเกอร์ก็ถือว่าดีกว่าเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูทั้งคาลูลูแล้วก็ฟลอเรนซี่ ต้องมาอุดจุดบอดทางด้านแบ็คขวาของเอซีมิลานไปก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เอาเซนเตอร์มาเล่นเนี่ยมันไม่ใช่แบ็คขวาธรรมชาติไงมันก็จะแปลกๆนิดนึงนะทุกคนนะดาวซัลโวของซีรีเอตอนนี้เป็นโอซิเพนนะ14 ประตู 21 เกมส่วนโอลินเนี่ยยิง 4 ประตูยังไม่ติดในชาร์ตนะผมว่าน่าจะไล่มาแต่คนแต่ว่าน่าจะทันยากเพราะว่าโอ้โหห่างเป็น10 ประตูเลยนะกับโอซิเพนยากนิดนึงฮะเริ่มต้นได้ดีมากนะครับผมแล้วก็เป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมเหลืออีกครึ่งซีซั่นนะครับผมกับทางด้านของเอซีมิลานที่เราจะต้องลุยต่อไปและเอซีมิลานมีแข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแมนซิตี้ด้วยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอลินจะได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในชีวิตครับติดตามกันต่อไปเลยครับใน part ต่อไปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย